ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์นะครับ จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่เนี่ยจะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะครับวันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันพุธที่ สิบเอ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบหก นั่นเองก็นะครับ อ่าเดี๋ยวมีเตรียมปล่อยวันพรุ่งนี้นะสองคันก็จะเป็นตัว M กับตัว Z นะครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปหาดูก่อนว่าตัว Z เข้ามาถึงหรือยังเพราะว่ารถต้องย้ายจากต่างสาขามาแล้วน่าจะมาถึงแล้วแหละนะก็ เดี๋ยวจะรีบสั่งแต่งนะครับแล้วก็มีมอบทุนที่ลำปลายมาศนะเดี๋ยววันนี้จะมีรถลูกค้าที่จองไว้แล้วมาก็เรียกว่าอะไรมาเลือกฟิล์มซึ่งเอาจริงฟิล์มของพี่ต่ายนะครับเราก็ต้องแจ้งลูกค้าตามตรงว่าเฮ้ยของทุกอย่างนี่จะเป็นของที่ทางบริษัทเขาจัดมานะครับเซลล์จะไม่ได้มีหน้าที่ไปหาจัดหาของแต่งของแถมเองนะก็ ฟิล์มมันก็จะมาเป็นบล็อกเป็นบล็อกของมันเลยซึ่งหน้ามันก็จะเป็น หกสิบ ข้าง เจ็ดสิบ แต่เอาจริงสเปคฟิล์มแต่ละอย่างแต่ละยี่ห้อมันก็ไม่เท่ากันนะบางทีไอ้ตัว หน้าของเรา หกสิบ ข้าง เจ็ดสิบ มันอาจจะไปเท่ากับหน้าห้าหน้า สี่สิบ ข้าง หกสิบ ของยี่ห้ออื่นก็ได้ <laughs> เอาจริงไม่หนามากไม่หนามากนะครับกำลังสวยไปเดี๋ยวเราไปดูรถเรากัน ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นั่นเองนะครับรถที่พี่ต่ายเพิ่งได้มาเป็นของ เอฟ ซี จากอำเภอชุมพลบุรีนั่นเองก็จะเป็นของคุณน้องวันชัยบุ้งทองซึ่งจะรับในวันพรุ่งนี้รถเพิ่งมาต่างจากสาขานะครับเพิ่งมาถึงสาขาพี่ต่ายเมื่อวานนี้เองและวันนี้นะครับเราจะทำการสั่งแต่งเพื่อให้ทันวันพรุ่งนี้ที่ลูกค้าจะรับรถนั่นเองตอนแรกก็ยังแอบดีใจนะครับว่าเฮ้ยช่วงฝนตกเนี่ยทำไมแกมาแบบคลีนๆเลยวะ <laughs> คลีนเคินที่ไหนกันแหมน้องยังมีดัมปี้ดัมปอดนิดนึงอะแต่ไม่เป็นไรนะครับเปื้อนเล็กน้อยเดี๋ยวหลังจากที่เราแต่งเสร็จแล้วนะเราจะทำความสะอาดทำไมต้องรีบถ่ายคันนี้เป็นเพราะว่านะครับเอ้ยคิดไปคิดมาตัว Z สีขาวเนี่ยเรายังไม่เคยถ่ายหรือเปล่าวะในปี สองพันยี่สิบสาม เอออ่ะก็คิดไปนะครับก็เดี๋ยวอาจจะถ่ายรูป รวมๆไว้ก่อนนะครับแต่พรุ่งนี้จะมีการเก็บรูปแบบละเอียดอีกอีกรอบหนึ่งนะคันนี้ ก็คือเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z สีขาวมุกโดโรไมต์นะครับราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทรวมขาวมุกโดโรไมต์แล้วแล้วก็ดาวเริ่มต้นเนี่ยอยู่ประมาณสัก สี่หมื่นหกพัน บาทแล้วลูกค้าผ่อนต่อเดือนนะครับก็ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดดอกเบี้ยแถมประกันภัยนะครับก็รุ่นนี้เนาะก็อย่างที่พี่ต่ายถ่ายให้ดูลูกค้าจะได้ไปเลยนะครับกระจังหน้าหรูๆนะครับเป็นแบบโครเมียมแล้วก็โลโก้ Isuzu สีโครเมียมไฟหน้าเป็นแบบ Isuzu Vision Bi แอล อี ดี แม้ถึงแม้น้องจะมีการเปื้อนนิดหน่อยนะครับแต่ความเปื้อนของมันเนี่ยเรียกได้ว่าเศษหินเศษดินเศษทรายเศษโคลนอะไรในคราบเนี่ยไม่สามารถปิดบังความหล่อความสวยของเขาได้เลยจริงๆนี่ระบบความปลอดภัยของมันนะครับฝนตกถนนลื่นแบบนี้ไม่ต้องกลัวนะครับมันมีเจ้าตัวระบบเบรก เอ บี เอส นะครับเจอทางลื่นๆเนี่ยมันทำให้ล้อรถไม่ล็อกตายนะครับทำให้เรายังสามารถควบคุมทิศทางของรถบวกระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนะครับ ต่อให้อาการเสียการทรงตัวขนาดไหน มันก็ยังทำให้เราสามารถควบคุมรถได้ง่ายอย่างง่ายดายได้ดีอยู่ดี <laughs> แล้วก็ตัวนี้นะครับ ออกตัวทางลาดชันลงทางลาดชันมีมาให้ ใครที่เลือกใช้ตัว Z นะครับ คุณได้ยางเท่ๆแบบนี้ไปเลยแถมนะครับ คุณยังได้กันสะเทือนด้านหน้าที่เป็นอิสระปีกนก สอง ชั้นพร้อมคอยสปริงเสริมด้วยเจ้าโช้คอัพแก๊สมีเหล็กกันโคลงมาให้ ได้ยางบริสโตนนะครับ ลายยางก็จะเป็นยางสวยๆแบบนี้เลยเบอร์ยางนะครับ ให้มากว้างถึงหน้ายาง สองร้อยหกสิบห้า แก้มยาง หกสิบ นะครับ จับคู่กับเจ้าตัวแม็กลายสปอร์ตแม็กลายก้างปลาของเราเนี่ย ซึ่งเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ มันจึงทำให้เจ้าตัวเกรด Z คันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างมากเลยทีเดียวน็อตล้อ หก ตัวนะครับ จานเบรกขนาดใหญ่ คาลิปเปอร์ขนาดใหญ่นะครับ ด้วยความที่ใหญ่กับใหญ่มาเจอกันเนี่ย มันช่วยให้เราเบรกแล้วก็หยุดได้อย่างมั่นใจมากๆเลยทีเดียว บันไดข้างของเขานะครับ ก็มีติดตั้งมาให้นะครับ เห็นคราบเปื้อนแล้วตัวตอนตอนแรกอุตส่าห์ดีใจว่าเฮ้ยมันไม่เปื้อนหรอกมันฝนตกมา <laughs> อ่ะไม่มีเวลาล้างนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะล้างให้นะ ตัวเกรด Z นะครับเขาจะได้ตัว กระจกมองข้างแบบ แอล อี ดี นั่นเอง ซึ่งเป็นไฟเลี้ยวนะแบบ แอล อี ดี แล้วก็รุ่นนี้เราต้องพับกระจกแล้วก็ ปรับกระจกด้วยไฟฟ้า สัญลักษณ์ของเจ้าตัว Highlander นะครับ มันก็จะเป็นตัวหนังสือโครเมียมแบบนี้เลย แล้วก็ใบปัดน้ำฝนเป็นแบบ built-in นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ เราก็จะติดฟิล์มบานหน้านะครับ ให้ลูกค้า หกสิบ แล้วก็ด้านข้างติด เจ็ดสิบ นั่นเอง กันศาสตร์ก็ยังไม่ได้ติดตั้ง เดี๋ยวติดตั้งให้นะครับ ตัวเกรด Z เนี่ยจะมีตัวสัญญาณการขโมยมาด้วยมือจับของเขานะ จะเป็นมือจับแบบโครเมียมนั่นเองหรูหรามากๆ มาแต่โรงงานเลย ส่วนกระบะไลเนอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งให้กระบะก็ต้องบอกว่ามันเป็นกระบะนะครับที่เป็นเขาเรียกว่าไม่ใช่กระบะแต่งซิ่งที่มีการตัดขอบอะเออมันเป็นทรงมาตรฐานอะที่ลูกค้าสามารถเอาไปใช้ได้จริงๆนะ บางคนบอกว่าอยากได้แบบตัดขอบไม่มีนะ <laughs> มีแต่แบบมีขอบนี่แหละ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวพื้นกระบะของเขา มันเป็นกระบะขึ้นรูปชิ้นเดียวนะครับ ตัวกระบะนี่มีขนาดใหญ่ทำให้เราบรรทุกได้เยอะนั่นเอง แล้วก็ตัวไล่ฝ้ากระจกด้านหลังมีมาให้นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามก็เป็นหลอด แอล อี ดี เช่นเดียวกัน หลายๆท่านสงสัยว่า เฮ้ย มันสามารถใส่ราวแร็กได้แบบ V-Cross ไหมใส่ได้นะครับ ลอกตัวนี้ออกแล้วก็ขันน็อตใส่ได้เลยไม่ต้องเจาะ การสะเทือนด้านหลังนะครับของมันก็อ้าวเดี๋ยวดูล้อแม็กแล้วกัน ก็คือด้านหน้าด้านหลังใช้แม็กขนาดเดียวกันนะครับ แตกต่างแค่ตัวระบบเบรกแค่นั้นเอง ซึ่งด้านหลังเนี่ยมันจะใช้ดรัมเบรกเชสซีนะครับยังคงมีขนาดใหญ่เช่นเดิมนะครับ ไม่แตกต่างจากตัว แซด พี ที่เราถ่ายไปเมื่อวาน การสะเทือนด้านหลังของเขาเนี่ยนะครับก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวการสะเทือนที่เป็นแหนบนะครับแหนบตัวยกสูงมีแค่สามแผ่นเท่านั้นเนาะด้านบนให้ความนิ่มนวลที่สุดการวางตำแหน่งของ ระบบการสะเทือนมันเนี่ยด้านหน้านะครับไอ้ก็จะเป็นคอยสปริงใช่ไหมด้านหลังก็จะเป็นแหนบวางไว้บนเพลานะครับมันจึงทำให้เจ้าท้องรถคันนี้มีความสูงถึงสองร้อยสี่สิบมิลกันเลยทีเดียวยางอะไหล่นะโหใหม่ๆใสๆเจียดจะหนับกันเลยทีเดียวนะไฟท้ายรุ่นเกรด Z นะครับตัว แซด พี ได้เป็น แอล อี ดี ยังไงเจ้าคันนี้มันก็ได้ แอล อี ดี มาแบบเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าไม่ยอมกันเลยทีเดียวตัวไฟท้ายของเขานะครับ แอล อี ดี ไม่พอนะมือเปิดเนี่ยมันเกี่ยวกันตรงไหนวะมือเปิดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นตัวโครเมียมแล้วก็มีตัว กล้องมองหลังมาให้ด้วยกันชนท้ายลูกค้าก็ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับก็มีมาให้เช่นเดียวกันแม่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะรถรถอีซูซุเนี่ยยังดูดีเลยเออ <laughs> ไปดูข้างในกันดีกว่าไป แล้วก็เออลืมบอกไปนะครับวันนี้ฝนตกนะที่ได้มาถ่ายข้างในนะครับอาจจะทำให้มุมแคบนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะว่าเดี๋ยวเราจะมาดูภายในของเจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด Z สีขาวมุกโดโลไมต์นะครับราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทกันแผงประตูด้านหลังนะครับอันนี้ก็ออกแบบให้มีความกว้างนะครับแล้วก็เปิดได้กว้างด้วยเปิดปิดขึ้นลงได้สะดวกนั่นเองนะครับแล้วก็ด้านข้างประตูของมันเนี่ยมีการบุนุ่มด้วยหนังนะเดินด้วยด้ายสีเทานะครับแล้วก็จะมีเจ้าตัวสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าตัวเกรด Z นะของมันจะเป็นสีดำเงาเหมือน แซด พี เลยที่ใส่ขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรมีมาให้แล้วก็ลำโพงขนาดใหญ่นะครับ แซด พี เมื่อวานแกหกไอ้แกมีสี่ตัวตัวใหญ่ฉันก็สี่ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับฉันเป็นเกรด Z ก็เถอะบนบนเขาเรียกว่าบนหลังคาฉันก็มีบนบนผนังหลังคาใช่ไหมตรงนู้นนะ ฉันก็มี <laughs> อันที่จริงไม่ต้องพูดก็ได้นะนะครับก็คือมันลำโพงด้านลำโพงด้านบนนะครับ surround sound มันก็มีเช่นเดียวกันนะครับพูดง่ายคือเออมันเท่าตัว Z นั่นแหละสรุปเลยแล้วกันนะตัวพื้นห้องโดยสารของมันเนี่ยก็จะมาพร้อมพื้นห้องโดยสารที่เป็นสีดำนะครับเป็นพรมสีดำแล้วก็ตัวนี้นะครับใครที่เลือกใช้เกรด Z นี่คุ้มค่ามากๆคุณจะได้เจ้าตัวแอร์ด้านหลังไปด้วยนะครับช่วยให้ผู้โดยสารเย็นเร็วเย็นไวเย็นแบบเจียดจะหนับเลยทีเดียวแล้วก็ตัวนี้ที่ชาร์จแบตเตอรี่ด้านหลังก็มีมาให้นะครับจุดยึดสัมภาระรับน้ำหนักสูงสุดได้สี่กิโลกรัมตัวมือจับประตูตรงเสากลางตัวนี้นะครับมันไม่ได้ออกแบบมาเท่ๆเก๋ๆนะแต่ว่ามันมีประโยชน์มากๆเราจับมือจับเหยียบบันไดข้างแล้วก็เข้ามาภายในห้องโดยสารได้แบบสะดวกสบายแล้วก็มีความปลอดภัยนั่นเองนะครับมือจับบนหลังคาก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีให้ทั้งสี่ด้านเลยทีเดียวนะครับซ้ายขวาผู้ขับขี่มีครบกันเลยทีเดียว ภายในห้องโดยสารแน่นอนแหละนะครับด้วยความที่มันเป็นรถที่มีตัวใหญ่อะเนาะตัวมันใหญ่เพราะฉะนั้นภายในของมันเนี่ยจึงมีความกว้างด้วยเช่นกันการที่มันกว้างเนี่ยโอเคแหละเราก็นั่งได้แบบเรียบร้อยมากๆไม่ใช่เรียบร้อยสินั่งได้แบบทุกอริยบถนะเออนั่งไขว่ห้างนั่งอะไรก็นั่งไปนะครับไม่เมื่อยตลอดการเดินทางนะแล้วก็อันนี้นะครับมาพร้อมกับเบาะหนังที่เป็นรูปทรงสปอร์ตนะตัวนี้ก็หมอนรองศีรษะเขาจะให้มีมาให้ทั้งสามตำแหน่งนะครับทุกคนแล้วก็เข็มขัดนิรภัยก็จะมีมาให้สามตำแหน่งด้วยเช่นกันตรงกลางก็จะเป็นในส่วนของที่พักแขนนั่นเองถ้าไม่มีบุคคลที่สามเข้ามานั่งเราก็สามารถเอามาใช้เป็นที่พักแขนได้เอ๊ะทำไมพูดแปลกๆบุคคลที่สาม <laughs> มานั่งได้สามคนด้านหลังแผงประตูด้านหน้านะครับก็มีการบุนุ่มมาให้เดินด้วยด้ายสีเทาดาบด้านข้างก็จะเป็นสีเงินนั่นเองนะครับแล้วก็สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะครับสามารถกดพับกระจกด้วยรีโมทได้ป๊าบดูนี่พอเรากดฝั่งนี้นะครับมันก็จะหุบเข้าหุบออกนะกดด้านแรกหุบเข้ากดด้านที่สองหุบออก อันนี้นะครับเอ้ยกดครั้งแรกหุบเข้ากดกดครั้งที่สองกลางออกเออแค่นี้ก็มีปัญหาเนาะเรื่องคำพูดเนี่ยอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวเติมน้ำมันเชื้อเพลิงของเขานะครับเติมที่เป็นดีเซลเนี่ยมันเติมได้หมดเลยตั้งแต่ บี ศูนย์ ถึง บี ยี่สิบ ตัวปรับระดับไฟหน้านะครับไฟหน้าเนี่ยมันสามารถปรับได้มากถึงสี่ระดับนะครับแล้วก็ถ้าคุณต้องการการทรงพลังในการออกตัวเนี่ยปิดตัวนี้ซะระบบออกตัวในทางลื่นนะครับมันจะทำให้คุณตะบี้ตะบันล้อฟรีออกได้อย่างทันใจเลยทีเดียวรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะครับที่มีสัญญาณการขโมยแล้วก็มี Immobilizer มาให้ด้วยยังไม่พอนะครับคุณยังจะได้ไปเลยนะครับเจ้าเบาะนั่งรูปทรงสปอร์ตทั้งฝั่งของผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งของผู้ขับขี่โอ้โหพอเราดูดีๆเนี่ยมันทั้งหน้าขี่ทั้งหน้าขับนะแม่อีซูซุของเราสุดยอดจริงๆนะตัวเบาะของเขาเนี่ยด้านข้างเนี่ยจะมีรูปทรงที่ออกแบบให้มีความกระชับนะครับปีขนาดใหญ่มันจะช่วยโอบหลังของเราให้เรารู้สึกไม่โหลงเหลงนั่นเองเบาะคู่แม็กนะครับนั่งไปนานๆไม่ต้องว่าเหงื่อจะออกหลังนะครับเพราะว่าเขามีระบบที่ช่วยดูดซับความร้อนนะไม่ใช่ดูดคือเขาเรียกไงมันไม่อมความร้อนนั่นแหละนะ เบาะนะครับดูดซับแรงสั่นสะเทือนด้วยเทคโนโลยี เอ แวค นั่นเองทำให้เรานั่งสบายตูดนะแล้วก็ตัวนี้สามารถปรับระดับสูงต่ำได้เอาไปดูนะครับว่าใครเลือกใช้เกรด Z นี่คุ้มจริงๆก็กะว่าเลือกเลือกเอาสักคัน พูดตรงๆเถอะนะอยากได้ Z Auto นะ <laughs> ตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ multifunction สามก้านนะครับมีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงอ่าฟังก์ชันควบคุมความเร็วของตัวรถที่พวงมาลัยฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะควบคุมระบบความบันเทิงนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงใช้ฟังก์ชันต่างๆของเครื่องเสียงแล้วก็มาตรวัดเนี่ยจะมาพร้อมกับมาตรวัดที่สามารถปรับระดับแสงได้หรือว่ามาตรวัดแบบ Super Vision นั่นเองข้อมูลการขับขี่ต่างๆนะครับมันแสดงให้แบบครบถ้วนสุดๆไปเลยทีเดียวนะครับทำให้เราเอ้ยขับรถตอนนี้ความเร็วเฉลี่ยเท่าไหร่ใช้น้ำมันไปเท่าไหร่เออมันก็ทำให้สามารถวิเคราะห์เรื่องการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงได้นะจะทำให้เราขับรถได้ประหยัดนั่นเองแล้วก็บริเวณภายในคอนโซลมีการบุนุ่มพร้อมหุ้มหนังมาให้นะครับบริเวณคอนโซลด้านหน้าพอดูโดยรวมเนี่ยโอ้โหมันมีเสน่ห์มากๆเลยทุกคนหรูหราล้ำสมัยเป็นที่สุดเลยรถ Isuzu เนี่ยแล้วก็หน้าจอมีการแสดงผลที่มีความกว้างมากถึงเจ็ดนิ้วกล้องมองหลังมีมาให้ความละเอียดสูงนะแล้วก็จะมีตัวรองรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นตัวสมาร์ทโฟนระบบ Android หรือว่าระบบ iOS นะครับตัว แอร์ ออกแบบให้มีความหรูหราแล้วก็มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวจุดชาร์จแบตเตอรี่ที่เป็น ยู เอส บี นั่นเองส่วนเกียร์เนี่ยคุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะว่าจะเอาเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเป็นเกียร์ธรรมดาแต่คันนี้นะครับของน้องวันชัยเลือกเป็นเกียร์ธรรมดาเพราะว่าอยากได้โอ้แรงแบบไม่เกรงใจใครนะก็ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีด ให้อัตราทดที่ต่อเนื่อง เกียร์ ห้า เกียร์ หก เนี่ย เป็นเกียร์ overdrive นะครับ ให้ค่าความประหยัดน้ำมันสูงในความเร็วสูง รูปทรงของกระปุกเกียร์ออกแบบให้มีความสปอร์ต สั้นกระชับเข้าเกียร์ง่าย ฐานเกียร์นะครับ มีการบุนุ่มด้วย ไม่ใช่มีการบุนุ่มเนี่ย มันหุ้มด้วยหนังนะครับ แล้วก็มีสีดำ piano black หรือว่าดำเงาตรงฐานเกียร์ของเขาเนี่ย แล้วก็บริเวณฝั่งผู้ขับขี่ผู้โดยสารที่เขากั้นกันนะครับ มันก็จะมีเจ้าตัวที่พักแขนที่เป็นบุนุ่มมาให้ด้วย โอ้ อันนี้ถือโอกาสเปิดไฟบนเพดานส่องเลยละกันนะ เอาเรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ตัวเกรด Z นะครับ เขาจะไม่มีเครื่อง สามพัน ให้เลือกนะ ยกเว้นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อรุ่นนี้นะครับ มีขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เทอร์โบของมันเนี่ยต้องบอกเลยว่าเทอร์โบของ หนึ่งจุดเก้า ทรงพลังมากๆ มันมาพร้อมกับเจ้าตัวเทอร์โบแปรผันขนาดใหญ่ ตอบสนองฉับไวสะใจเร่งแซงได้แบบมันๆนะครับ คันเร่งไฟฟ้าไม่ต้องเข้านะครับ กระแทกด้วยตีนมันก็ออกไปแล้วนะ เออ อันนี้ก็ว่ากันไป อ่ะ ตอนนี้นะครับก็ เจ็ดโมงครึ่งแล้วมันสายเพราะฝนตกแล้วพูดตรงๆเลยอะนะครับ ทำอะไรกันไม่ได้ จะเอาไปล้างก็ไม่ได้ <laughs> ไม่มีเวลาละมาสายก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ